งานทอย
วันนี้เป็นงานถ้อยครับวันนี้ รถ ซุปเปอร์ทรัคครับเขามาบ่ไหวครับพี่น้อง ก็ต้องเอารถเทรลเลอร์ครับ เจ้า โปรเฟียครับ ย้ายออกไป ห่วยคือเร่งแห้งแท้ลูกพี่ คันเร่งข้างเต็มแล้วนี่ โอ้ลมมาท่านเบิดปะ ลมมาท่านเต็ม
มันเป็นระบบลมเหรอ
เออลมคือกันนะครับเฮาก็ได้ แต่ว่าเป็นถุงลมดิคันนี้เป็นแหนบ เอาไปแล้วก็น่าจะไปถอย โอ้ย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 พี่พ่อโอ้ย แน่นอนอีหลีวะ <laughs> โอ้
เขาธรรมดาได้ไหม
พอของเสียคมครับ
ไอ้แว่นก็เงือดไม่ต้องเงือด
แน่นอนแน่นอน
ครบรถค่ะ ตาไม่ปวดหัวตลอดเลย
ปวดหัวอีกแล้วหน่วยอ่ะหน่วยปวดหัวอีกแล้ว โปรเฟียคันนี้เครื่องเป็น เครื่อง ไอตัว เป็นเครื่องแดบูครับ เครื่องแดบู เออโกเบนั่นแหละก็ยังว่าโกเบยังว่า
ที่บอกว่าฮิตาชิ
ไอ้บอกฮิตาชิ โกเบโก้ SK 200 Mark 3
ใช่
ฮิตาชิ
ฮะ
SK Mark 3
เฮ้ย <laughs> ผมพูดอย่างนั้นจริงๆเหรอครับ
มาดูตัวแล้วดีใจนะคะคุณบอกเราแล้วค่ะ
ผมผิดแล้วครับเนี่ย
ไอ FC อีสานนะ
อ้าว ถอยเข้าไปพ่อใหญ่ เอาตรงๆ ป๋า เอาตรงๆ เป็นเพลาเดียวครับ จะขายอยู่ครับคันนี้ โอ้ย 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 นี่เกาะอันนั้นเด้อพ่อ
เออ ไปเลย ตรง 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 ตักเองนะขวดอะ
ขึ้นเบาๆ เด้อ ลูกพี่ ถอยอีกพ่อ ถอยอีก อ้าว โอเค
ตอนนี้เราก็ทำการทอยค่ะ
คือหมิ่นแท้ ลูกพี่ คือหมิ่นทางนี้แท้ เบาๆ เบาๆ หมิ่นแท้วะ แค่นี้เหรอ ฮะ ไปด้วยกันเลยพ่อ น่าจะไปถอยก้นนะครับ เข้าใส่เทรลเลอร์เลย ใส่ low bed เลยนะครับ ก็เดินขึ้นเลย ไปพ่อมา โปรเฟีย
โปรเฟีย
ใช่ แต่ว่าเครื่องเป็นแดวู คันนี้แดวู
เป็นอะไรนะคะ
เครื่องเป็นแดวู
แดวู
ใช่
ไปเสริมนมไหมเรา เจ๊แว่นเรา
ส่วนกันแล้วครับ
ไปเสริมนมไหม
ส่วนกันแล้วไปเสริมนมมาเฮาก่อนนะ
ไปไหมเจ๊แว่น
โอ้ย
ไม่รับไม่ได้นะวันนั้นไม่ดูคลิปไม่รับบ่ได้เลย บอกเจ๊แว่นเลย
เป็นอย่างที่รับบ่ได้
ไปเสริมนมไหม
เพราะอะไร
ว่านมเล็กนมยานไม่โอเคเลย ไม่โอเคเลย ตอนนั้นว่าดังแมวก็พาไปเสริมแล้วด้วย
เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากเลยเหมือนว่า
ยานอีกร้ายจริงๆร้ายจริง
โอ้ยกับเว้าไปสันละน้อยก็ว่าเป็นหยังดอก
ก็รักเหมือนเดิม
น้อยก็รักคือเก่า
บอกว่ายังไง
หน่อยก็ให้เราป่าเนี่ยจะได้ไปหาผัวไหม
ไม่ชอบอยากได้ยินคำนี้แหละ
น้อยก็ฮักคือเก่านั่นล่ะ
หักดอกไว้หักไว้หัก
ไป เอารถขึ้นครับ ไป เอารถขึ้นกันต่อครับ ยังไม่จบวันนี้ภารกิจ คุณตัน
ดีอะไรเหรอ
คุณจะพาน้องๆกลับบ้านใช่ไหม
ก็ได้
หรือว่าคุณจะไปกับผม แล้วแต่นะ ถ้าจะไปก็ให้คุณนุ้ยขับรถพาคุณแว่นกลับบ้าน
เอ้า แล้วเจ๊แว่นจะมาส่ง
ฮะ
เจ๊แว่นก็กลับคนเดียวเหรอ กลับได้ใช่ไหม
มันอย่างนี้คือ
เอารถมาไว้เฮียน
เอารถไปไว้บ้านคุณนุ้ยก็ได้
อ๋อ
เดี๋ยวพี่จะไปแวะเอาอยู่หั่นก็ได้ ถ้าคุณตันจะไปนำนะ คุณตันจะไปด้วยไหม
ตันไปด้วยไหม
เอาดีๆ ดิ มันเขาดัง
เขาดัง
ได้คลิปยังคุณน่ะ
ฮะ
คุณนุ้ย
ไลฟ์สดไปแล้ว เราเหรอ
คุณตันได้ยัง
เราไลฟ์สดไปแล้วไง เราไม่ตัดหรอก อีกอาทิตย์ก็ไม่ได้ลง ก็เลยไลฟ์ไปค่ะ จบ
ถ้าเหนื่อยก็ขับรถพากลับบ้านก่อนเลยก็ได้ เดี๋ยวผมไปคนเดียว เดี๋ยวผมเป็นซูเปอร์ฮีโร่ ทำหน้าที่นี้เองนะครับ ในการบอกทางอาจารย์อ๊อดนะครับ ไปที่โรงแมคโครครับ ที่ลูกค้าอยู่ครับ
เราไม่เชื่อสิริใช่ไหม
นะ
เราไม่เชื่อสิริแล้วใช่ไหม
สิรินี่คือเขาไว้วางใจไม่ได้แล้วครับ เขาบอกให้เราไปทั่วทีปทั่วแดน <laughs> บอกให้เราโค้ง
ตอนนี้ก็ยังเข้าซอยไม่ได้
ซอยแคบๆ นะครับ ย้อนสิรินี่แหละนะ <laughs> ซอยแคบปานใดก็พาไป เดี๋ยวเบิ่งรถในยาวปานใด
นั่นแหละ ชอบงานท้าทาย ต้องเจอสิริ
เราก็เสียมันดูความดี
โอเคครับ เดินทางมาถึงที่เอารถขึ้นนะครับ นี่แหละ ที่เอารถขึ้นครับพี่น้อง โอ้โห ฝีมือจริงครับ จารย์อ๊อดเนี่ย นั่นแหละ <laughs> เป็นไดยาววะ เป็นไดยาววะ ยาววะ ฮะ เสย บ่แม่นยาวแต่หางมันนี่ หัวมันก็ยาวพร้อมมันเลย
ปานเฮียนหลังหนึ่งเลย
ครับก็
เจ้าหัวมันแพงมันเลย
ฮะ
เจ้าหัวมันแพงมันเลย
เจ้าหัวมัน
มันบ่เป็นล้าน
เพิ่นว่าหลายล้านอยู่แล้วพ่อ รถนอกเนาะ รถยุโรปด้วยเนี่ย
ชุดนี้เอามาจากนอกเลย
แม่น หัวมันน่ะเป็นนอก
ผู้มีเงินซื้อนี่หัวล้านหัวงอก
ย่างขึ้นสบายๆ เลย เอ้า เฮ็ดหยัง โอ้ โอ้ <laughs> อันนี้เป็นเครื่องนะ โอ้ ดูคุณนุ้ยครับ มุ่งมั่นตั้งใจมากคุณนุ้ยนี่ โอ้ย จะตนผิวขาวๆ เว้ย โอ้ นี่หาง ส่วนมากไม่ค่อยเจอครับแบบนี้ครับ ส่วนมากเราไม่ค่อยเจอครับหางแบบนี้ เราจะเจอแต่ที่เป็นหางพับบันไดครับ เอากระย่างทำไมคุณ ไปยืนอยู่แถวหน้ารถนะมัน เออ <laughs> ย่างขึ้นรถบ่เนี่ย ไป โชเฟอร์จัดการ เฮ้ย คือได้เป็นห่วงสิ
พ่อผมตาย
ฮะ
พ่อผมเสียมา
เอ้า แต่มื้อใดล่ะ
พอวานนี่ครับ หลายมื้อแล้ว
โอ้ เราอายุหลายปานใดแล้ว
40 กว่าแล้ว
เอ้า
49 ปี เราเป็นโรคอิหยังล่ะ
มะบ่
บ่ครับ
โอ้ โรค แสดงความเสียใจกับโชเฟอร์ครับ อย่าบอกนะว่าน้ำมันเบิดอ่ะ ฮะ
ไป
อายเขาดิ นี่ไหม
ไป เติม 500 นึงเนาะ
โอ้ย อายเขาดิ บัดนี้เนาะ
โอ้ย ไปซื้อไส รถเจ้าอยู่ไส
รถข่อยก็ขี่รถใหญ่มาเนาะ เดี๋ยวเจ้าหยังมา
ฮะ นี่ปั๊มน้ำมันแหม นั่นติ๊กผมอยู่หั่น ติ๊กผมอยู่ทางหลังรถนั่น โอ้ย ตายแล้ว น้ำมันเบิดอีพ่อเอ้ย <laughs> แค่เนี้ยตอนบ่เบิดอยู่ตอนนั้น เด้อเดียงดังว่าหั่น <laughs> โอ้ย <laughs> เด้อเดียงดัง เด้อเดียงดังว่าหั่น น้ำมันเบิดพอดี
ปืดออก
ค่ากี่ดี
บ่ได้ค่าเราได้เลยแล่นนี้เลย
เอาไปขุด เฮ็ดมันจ้างเขาขุดน้ำสางนะเนี่ย
ฮะ ขุดน้ำสาง
ขุดน้ำสางเนี่ย
แย่เลยค่ะ
บ่ได้แยกเลยบ่
ต้องใช้
คุณผิวดำนะคุณ ดำแล้ว
ถ้าไม่เห็นจะลงเมื่อใดก็ได้ 2 วันแล้วนะคะ
ต้องแยกก่อนครับ ต้องแยกก่อน
เมื่อก่อนกับวันนี้
ต้องแยกก่อนนี่เนี่ย เนี่ย ต้องแยกครับ ถ้าแยกแล้วก็โอเค เดินขึ้นเลยครับทีนี้ <laughs> โอ้ พ่อใหญ่เราเสียดาย <laughs> สภาพโอเคนะครับ รถคันนี้เนี่ย ทำงานดีครับ เครื่องดีปั๊มดีครับคันนี้ คนที่ซื้อไปนี่ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับ เดินขึ้นแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยครับ มันกว้างครับ กว้างมาก เทรลเลอร์กว้างครับ ผ่อนลงเบาๆ คุณ มือค้ำจักหน่อยแน่ มือค้ำจักหน่อยแน่จาน <laughs> เสียเลยบอกว่า <laughs> โอ้ ทีนี้คุณนุ้ยกับคุณแว่นครับ จะกลับบ้านนะครับ ผมกับคุณตันจะเดินทางต่อครับ ไปกับเจ้าคันนี้ครับ ท่านี่บ่ วางท่านี่บ่
ยังถอยหลังมายังไงเนาะ ถอยหลังมา
เก็บแล้วครับ เก็บแล้ว โอ้ เคยเป็นแอดรถเด้ ฮะ แล่นนำรถ คือจั่งอันแอดรถบัสไหม แอดรถบัสนี่เปิดประตูออก ฟ้าวแล่นลงไปก่อนรถเด้
ชินเลย ชินเลยโดดแบบนั้น
เออ อันยามนั้นก็ ยามรถสิไปก็ฟ้าวแล่นนำก้นรถ แล่นขึ้น
รถบ่แล่นบ่โดด
เออ
ขี่รถไฟนะ
เออ
มันเกินสอดแจ้งจักเดียดนี่หยัง มันออกนี่
เออ
จับประตูแล่นนำอยู่นี่ โอ้ มันเร็วเด้อ โตใหม่รถไฟ เจ้า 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 เจ้าเด้อ แล่น เออ บ้าน โอ้ ออกเร็วมันนี่
จังได๋จังกล้าแล่นมัน
ย่างตำกันเอา
มันย่างตำแล้วคุณนี่ ครับ ค้ำคูณ ค้ำคูณครับแม่ ค้ำคูณคือกัน สิไปเอาคันใดแม่บัดนี้
ซื้อกล้วย
ฮะ
ซื้อกล้วยให้พ่อ
ซื้อกล้วย อ๋อ เปลี่ยนแนวติบัดนี้
พ่อยังบ่ได้ไปไส
ผู้เฒ่า
อยู่บ้าน
เลี้ยงควายเลี้ยงงัวบัดนี้
โชคๆ หมานๆ อวยพร
เรียบร้อยบ่เฮาบัดนี้ จารย์ออด พวกคุณ
แม่นึกว่า
แกมาแต่ขอนแก่น เขาเจ้าว่าข้อยเห็นแล้วว่าซั่นว่า เพลาหลุดเนาะ เพลาหลัง หลุดตั้มออกเลย แหนบเนื้อฟงกระจุยกระจายเต็มทางเลย
อ๋อ
แกมาโค้มาก
เอ๊ะ แกฟอร์คลิฟต์เอาไปลงขอนแก่น แล่นรถเอากลับมา เพลาหลุดออกเป็น
แดดร้อนมากเลยครับ สาวๆ ของเรา สาวๆ พริตตี้ของเรา <laughs> จะเดินทางไปนะครับ ต่อนะครับ อ้าว คุณนุ้ยกับคุณแว่นนะครับ ก็จะกลับบ้านครับผม ตั้ง GPS เด้อคุณ ตั้งเป็นไหม ฮะ หนองบัวลำภูเลย ตั้งไปหนองบัวลำภูเลย แล่นไปนี่มันสิพาไปพุ้นละ ไปออกแถวหลัก 10 หลัก 18 บอกว่า มันจะไปออกไสวะ ออกหลัก 10 ก่อนสิฮอดหนองวัวซอล่ะ ไป เฮาที่นี่ปะ พร้อมแล้วปะ พร้อมออกเดินทางครับ
ไปยัง
ไปก่อน บ่มีดอกอิหยังเท่านั้น เก็บไปรถ ไป อยู่ในรถแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
เอาเฮ็ดเป็นน้ำสิงซื่อ เอา สาวแตนก็ไปบ่
ตันก็ไป
ไหนๆ ก็อยู่แล้ว
ไปนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ไป โอ้ หน้าดำปื้อเลยพี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนแฮงครับมื้อนี้ ปลายทางที่โน่นเลยครับ อำเภอหยังวะ หนองบัวแดงครับ ออกเกียร์ได้จัน ออกเกียร์ยังเนี่ย
เกียร์ 2
เกียร์ 2 กับเจ้าออปติมัสครับ ไป จวดจวด โอเคครับ คลิปนี้ก็พอไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่รับชมกัน กดติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ